ครับ สำบายดีก็ดีคือเก่าครับผม มื้อนี้พาอ้ายชายพามาต่อไก่ครับ พายเรือข้ามน้ำครับผม นี่ครับบรรยากาศครับ ลำเซบายนะครับ ด้านนี้นะครับ ยโสธรนะครับผม ด้านนี้อุบลราชธานีครับ อ้ายชายพามาต่อครับ สิหมานบ่ครับผม มื้อนี้ติดตามมาครับผม จวดๆ ครับ ที่พี่น้องแนมเห็นนะครับ ด้านหน้าพี่น้องคือริมฝั่งเซนะครับ ลำเซบายนะครับผม ที่พี่น้องแนมเห็นนะครับ มื้อนี้ผมพาเมญาณีมานะครับ พาเมญาณีมาเบิ่งนะครับ สิหมานหรือบ่ครับผม หลังจากห่างหายโดนเติบนะครับ ผสมนะครับช่วงนั้นนะครับ มื้อนี้พาเมญาณีมานี่ ฮอยไก่เขี่ยหลายพี่น้องนะครับ ฮอยไก่เขี่ยครับ นำฝั่งเซหลายครับ เว้าแฮงบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ย้านไก่ป่าตื่น ก่อนที่พี่น้องสิใส่นะครับ ใบไม้หลายๆ นะครับ ใบไม้นะครับ พี่น้องต้องกวาดออกให้เบิดนะครับ ต้องเอาออกให้หมดทุกใบนะครับ อย่าให้ติดคลื่นนะครับ อย่าให้ใกล้คลื่นนะครับ มื้อนี้ผมใส่คลื่นผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อของรักษาพาเพลินนะครับ คลื่นคล่องคลื่นหมานครับ มื้อนี้พาเมญาณีมาสิหมานหรือบ่ครับผม ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่การผูกไก่แม่ครับผม การผูกไก่แม่นะครับ ห้ามผูกเกินคืบหนึ่งนะครับ ความยาวนะครับ เฮาใส่ปิ้นข้างใส่นะครับ ปิ้นคลื่นนะครับ ปิ้นข้างใส่ไก่นะครับ ปิ้นข้าง ปิ้นด้านหน้าด้านข้างใส่นะครับ สลับกันนะครับ บ่ต้องต่อวงกว้างเด้อพี่น้องนะครับ ต่อวงแคบๆ ครับ ผู้ใดใส่ไก่แม่นะครับ มื้อนี้พาเมญาณีมานี่ เล่นเองแสดงเองครับ นะครับ บ่ได้ใส่รีโมทเด้อพี่น้อง ว่าเพิ่นสิฮ้องหรือบ่ครับ ติดตามมาครับผม จวดๆ ครับ สวยงามมากๆ ครับ สวยงามมากๆ ครับ เดือยแหลมปานมีดครับ ดูเดือยครับ เดือยแหลมปานมีดครับผม เมญาณีครับ ไก่ป่าตัวนี้สวยมากๆ ครับผม สวยงามมากๆ สวยงามมากๆ ครับ